ไม่ใช่เรื่องแปลกนะผมสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าการที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แล้วก็คณะเนี่ยได้ลงมาพื้นที่ ขอนแก่นอุดรหนองคายเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของคนเสื้อแดงแล้วก็เป็นฐานเสียงสำคัญนะของพรรคเพื่อไทยรวมทั้งถ้าหากว่าจะดูที่จำนวนของสสในพื้นที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเลยในยะทางการเมืองในทางสังคมวิทยาเนี่ยเราก็มองปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยว่าเป็นเรื่องของการรักษาฐานอำนาจแล้วก็การให้ความสำคัญกับฐานเสียงฐานมวลชนในส่วนนี้เนี่ยมีนัยยะในเชิงของการมุ่งทำงานนะอย่างที่นายกเศรษฐาเขาบอกนะว่าทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเนาะเจนเขาจะลงพื้นที่ตลอดในช่วงนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ในต่างจังหวัดในช่วงแรกเนี่ยเขาเลือกมาที่นี่เขาเลือกมาที่อีสานเพราะว่านโยบายหลายตัวทีเดียวเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเสนอเพื่อที่จะแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ยิ่งอุดรเนี่ยเมื่อก่อนเขายังเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเสื้อแดงเนาะแน่นอนเขาต้องรักษาฐานพวกนี้เอาไว้คือส่วนหนึ่งเนี่ย ด้วยความที่ว่าหน้าตาของรัฐมนตรีเนี่ยในรอบนี้เนี่ยทำให้คนผิดหวัง ประชาชน เกือบทั้งประเทศเนี่ยก็มีอาการซึมจากอาการผิดหวังตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะรักษาฐานแล้วเนี่ยเขายังต้องมาเร่งทำคะแนนนะครับเพื่อที่จะตีตื้นขึ้นมาหน่อยนึง หลังจากที่เปิดตัวไม่ค่อยสวยนักภาพของนักธุรกิจเมื่อมาทำงานขับเคลื่อนประเทศเนี่ยบนทิศทางของการวางนโยบายการสร้างความอยู่ดีกินดีเรื่องปากท้องของประชาชนเนี่ยเขาต้องลงมาอย่างนี้เพื่อที่จะฉายภาพว่าพร้อมจะทำงานพร้อมที่จะเป็นนายกของประชาชนอย่างน้อยก็คือเข้ามาใกล้กันมากขึ้นแน่นอนภาพเก่าๆเนี่ยเอาไปถามชาวบ้านชาวบ้านเขาแทบจะไม่รู้จักเลยเขาต้องใช้โอกาสตรงนี้แหละที่จะสร้างตัวตนถ้าดูทิศทางการเดินหมาก ในการบริหารประเทศของคุณเศรษฐาเนี่ยเขาเริ่มจากการลงไปเขาเน้นเรื่องปากท้องเขาเริ่มลงไปที่ประชาชนรากหญ้าทั้งสิ้นไปเจอพ่อค้าแม่ค้าไปเจอกลุ่มประมงใช่ไหมฮะแล้วล่าสุดจะมาเจอกลุ่มคนภาคอีสานซึ่งจะเป็นในภาคการเกษตรรวมทั้งเป็นแรงงานต่างๆด้วยในส่วนนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเดินไปตามเกมครับเล่นตามเกมแล้วก็เกมที่ว่าคือเกมที่เร่งพลิกฟื้นเศรษฐกิจ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของเราเนี่ย เรียกว่าหลังท้ายนะอันดับท้ายๆประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเนี่ยเขาระดับ 6-7% นะบ้านเราเนี่ยได้3เนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับอันนี้ผมคิดว่าเขาต้อง สร้างผลงานตรงนี้เพื่อที่จะกู้ศรัทธา หลังจากที่คนผิดหวังคือต้องบอกว่ารัฐบาลชุดนี้สตาร์ทที่ภาพลบนะสตาร์ทที่ภาพเหมือนคะแนนติดลบอ่ะไม่ได้มีแต้มต่อเลยเพราะฉะนั้นการเร่งตีตื้นการ เร่งเรียกว่าทำการบ้านอย่างใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนคือ ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนาะว่าเอาละแม้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคเนี่ยเขาจะยอมว่าเอาแกนนโยบายเนี่ยเป็นแกนของเพื่อไทยแต่อย่าลืมว่าคนที่กุมบังเหียนเนี่ยที่เป็นเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีของกระทรวงต่างๆเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยทั้งหมดนะแล้วก็กระทรวงสำคัญหลายกระทรวงเนี่ยไปอยู่ในมือของพรรคร่วมสถานการณ์ของนายก คนใหม่เนี่ยก็คือต้องประนีประนอมและพยายามที่จะดึงความร่วมมือ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างผลงานที่มันจับต้องได้ในช่วงฮันนีมูนเนี่ยก็อาจจะทำได้นะหมายถึงว่าฉันรักเธอเธอรักฉันเราไปด้วยกันแต่ว่าพอถึงเวลาเอ๊ะ ฉันอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเธออยากจะกินข้าวมันไก่ <coughs> อาจจะมีอย่างนั้น นั่นหมายความว่ามันไม่ได้ง่ายซะทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเทียบนโยบายเนาะนโยบายของพรรคร่วมหลายตัวก็มีลักษณะของการ overlap กันอยู่ แล้วผมว่าเขาน่าจะหาจุดร่วมที่จะดำเนินนโยบายตรงนั้นแล้วนอกจากนี้นะผมยังเห็นว่าในบางนโยบายดีๆจากพรรคฝ่ายค้านว่าที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเนาะ หลายตัวก็ถูกนำมาใช้เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องคุยต้องเจรจา นะครับซึ่งแน่นอนแหละพอเจรจาออกมาเนี่ย มันคงจะไม่ถูกใจ ทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกแต่มันต้องเจอกันตรงกลาง ก็ต้องให้โอกาสกันนะครับเพราะว่าเราก็คงจะไม่มีใครอยากจะให้ เขาผิดพลาดเนาะเพราะว่าประเทศชาติก็จะเสียหาย ครับผมคิดว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก อยู่ที่ทักษะในการบริหารจัดการมากกว่าจริงๆผมคิดว่าคนไทยต้องเลิกใจร้อนอะตอนนี้ คือถ้าดูว่าคือตอนนี้มันเป็นภาวะซึมจากความผิดหวังที่เกิดจากการ ต้องมาเจอรัฐมนตรีหน้าตาเก่าๆเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่แล้ว ก็มีแซวกันเนาะเป็นบางทีก็เป็นรัฐบาลประยุทธ์3หรือรัฐบาลทักษิณ5อะไรเงี้ยนะซึ่ง บางทีก็ต้องทำใจเนาะต้องทำใจแล้วก็รอครับรอก็อาจจะต้องแต่ว่าเราจะรอเฉยๆไม่ได้นะเราก็ต้องรอแล้วก็ในขณะเดียวกันเราต้องตรวจสอบด้วยนะครับตอนนี้ความสำคัญของภาคประชาชนในการตรวจสอบช่วยกันตรวจสอบ ทุกวันนี้คนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายก็ตรวจสอบกันแบบนี้ใครมีประเด็นใครมีหลักฐานชิ้นสำคัญ ก็ส่งได้ซึ่งผมคิดว่ามันต้องช่วยกันนะครับคือต้องเริ่มหายซึมต้องรีบหายซึมต้องทำใจ เนาะอารมณ์ตอนนี้เหมือนอารมณ์ผิดหวังนะผิดหวังอาจจะได้หน้าตาเจ้าสาวไม่สวยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเอาลองดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อฮะประมาณนี้ครับ